คนที่เกิดในสองราศีนี้ ราศีสิงห์และราศีกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคชะตาพลิกผันในทางที่สดใส และมั่งคั่งอย่างไม่คาดคิด ท่านจะรู้สึกเหมือนมีลมใหม่พัดผ่านชีวิต เงินทองที่เคยคิดว่าจะเข้ายากกลับมาไหลลื่น ทั้งจากช่องทางเดิมที่มั่นคง และช่องทางใหม่ที่ไม่คาดคิด งานที่ลงแรงมานานจะให้ผลกลับคืนมาอย่างงดงาม ความสำเร็จในปีนี้ไม่ใช่แค่ตัวเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงเครดิต ความน่าเชื่อถือ และโอกาสที่นำไปสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ผู้ที่เป็นราศีสิงห์จะได้รับโอกาสแสดงศักยภาพ และได้รับการยอมรับในวงกว้าง ขณะที่ผู้เป็นราศีกันจะได้รางวัลจากความละเอียดรอบคอบ และความขยันที่สะสมมาเป็นเวลานาน ด้านการงาน โอกาสจะมาในรูปแบบของตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น งานใหม่ที่มีรายได้ดีกว่า หรือโปรเจกต์ที่ทำให้ชื่อเสียงของท่านเติบโต ราศีสิงห์ซึ่งมีบุคลิกโดดเด่นและมั่นใจ จะพบว่าคนรอบข้างพร้อมส่งเสริม หากกล้ารับความรับผิดชอบและนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ จะถูกมองเห็นและได้รับการสนับสนุน ส่วนราศีกัน ซึ่งถนัดการวางแผนและจัดระบบ จะได้รับผลตอบแทนจากความเป็นระเบียบ และความละเอียดในการทำงาน อาจมีโอกาสเป็นที่ปรึกษา หรือรับโปรเจกต์ที่ต้องการความแม่นยำสูง คำเตือนเล็กๆ คือ อย่าประมาทเรื่องการสื่อสาร การเมืองในที่ทำงานอาจเกิดขึ้นบ้าง ให้รักษาความสุภาพและชัดเจนในการพูดจาเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ด้านการเงิน ปีนี้ดี แต่ต้องวางแผนให้ดี รายได้หลายทาง จะมีรายได้พิเศษหรือผลตอบแทนจากการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ หากมีแผนการเงินที่ชัดเจน เงินที่เข้ามาจะเพิ่มมูลค่าได้เร็ว ราศีสิงห์มักมีความชอบในการลงทุนที่สร้างภาพลักษณ์ หรือโอกาสเติบโต จงเลือกลงทุนที่ศึกษามาแล้ว และอย่าใจร้อน ขณะที่ราศีกัน ควรใช้ความรอบคอบในการคัดกรองข้อเสนอ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโอกาสที่ดูดี แต่มีความเสี่ยงสูง แนะนำให้การเงินสำรองไว้ และทำงบประมาณอย่างเคร่งครัด ปีนี้มีโอกาสเก็บเงินก้อนหนึ่ง หรือซื้อสินทรัพย์ที่มีค่า ด้านสุขภาพ โดยรวมแข็งแรง แต่ต้องระวังจากความเครียดเพราะงานและภาระหน้าที่ หากท่านชอบทำงานหนัก ให้พักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาทำกิจกรรมผ่อนคลาย ราศีสิงห์ซึ่งใช้พลังงานมากในชีวิตสังคมและงาน ควรระวังระบบหัวใจ ปรับพฤติกรรมการกิน และหาเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอ ส่วนราศีกันที่มักกังวลและคิดมาก ให้ฝึกการผ่อนคลายด้วยการหายใจ โยคะ หรือกิจกรรมที่ช่วยปลดปล่อยความตึงเครียด อย่าเมินเฉยกับสัญญาณเล็กๆของร่างกาย เช่นปวดศีรษะเรื้อรัง หรือปวดหลัง หากพบ ให้รีบตรวจรักษา ด้านความรัก ปีนี้มีพลังดึงดูด และโอกาสพบคนที่เข้ากันได้ดี แต่เสน่ห์มาในรูปแบบต่างกัน ราศีสิงห์จะมีเสน่ห์แบบเปิดเผย ได้รับความสนใจจากหลายฝ่าย แต่อย่าลืมเลือกคนที่จริงใจ และพร้อมเดินเคียงข้าง ส่วนราศีกันจะมีเสน่ห์ทางความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ คนที่ชอบความมั่นคงและการดูแล จะประทับใจในความละเอียดของท่าน คู่ที่มีอยู่แล้วจะได้ยกระดับความสัมพันธ์ผ่านการพูดคุยและการวางแผนร่วมกัน ข้อควรระวังสำหรับความรักคือ อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักในการตัดสินใจ ให้ใช้เหตุผลและความจริงใจนำทาง การไหว้พระและการเสริมดวงที่เหมาะสมในปีนี้ คือการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ขอให้เป็นการให้ที่มาจากความตั้งใจจริง การถวายสังฆทาน หรือถวายปัจจัยแด่พระภิกษุในวันพระ จะช่วยเสริมความสงบในจิตใจ และเปิดทางรับโชค การถวายสัพพทน เครื่องอุปโภคบริโภค หรือบริจาคเพื่อการศึกษา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะหนุนนำโชคลาภและบารมี คนที่เกิดในสองราศีนี้ ราศีสิงห์และราศีกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคชะตาพลิกผันในทางที่สดใส และมั่งคั่งอย่างไม่คาดคิด ท่านจะรู้สึกเหมือนมีลมใหม่พัดผ่านชีวิต เงินทองที่เคยคิดว่าจะเข้ายากกลับมาไหลลื่น ทั้งจากช่องทางเดิมที่มั่นคง และช่องทางใหม่ที่ไม่คาดคิด งานที่ลงแรงมานานจะให้ผลกลับคืนมาอย่างงดงาม ความสำเร็จในปีนี้ไม่ใช่แค่ตัวเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงเครดิต ความน่าเชื่อถือ และโอกาสที่นำไปสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ผู้ที่เป็นราศีสิงห์จะได้รับโอกาสแสดงศักยภาพ และได้รับการยอมรับในวงกว้าง ขณะที่ผู้เป็นราศีกันจะได้รางวัลจากความละเอียดรอบคอบ และความขยันที่สะสมมาเป็นเวลานาน ด้านการงาน โอกาสจะมาในรูปแบบของตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น งานใหม่ที่มีรายได้ดีกว่า หรือโปรเจกต์ที่ทำให้ชื่อเสียงของท่านเติบโต ราศีสิงห์ซึ่งมีบุคลิกโดดเด่นและมั่นใจ จะพบว่าคนรอบข้างพร้อมส่งเสริม หากกล้ารับความรับผิดชอบและนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ จะถูกมองเห็นและได้รับการสนับสนุน ส่วนราศีกัน ซึ่งถนัดการวางแผนและจัดระบบ จะได้รับผลตอบแทนจากความเป็นระเบียบ และความละเอียดในการทำงาน อาจมีโอกาสเป็นที่ปรึกษา หรือรับโปรเจกต์ที่ต้องการความแม่นยำสูง คำเตือนเล็กๆ คือ อย่าประมาทเรื่องการสื่อสาร การเมืองในที่ทำงานอาจเกิดขึ้นบ้าง ให้รักษาความสุภาพและชัดเจนในการพูดจาเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ด้านการเงิน ปีนี้ดี แต่ต้องวางแผนให้ดี รายได้หลายทาง จะมีรายได้พิเศษหรือผลตอบแทนจากการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ หากมีแผนการเงินที่ชัดเจน เงินที่เข้ามาจะเพิ่มมูลค่าได้เร็ว ราศีสิงห์มักมีความชอบในการลงทุนที่สร้างภาพลักษณ์ หรือโอกาสเติบโต จงเลือกลงทุนที่ศึกษามาแล้ว และอย่าใจร้อน ขณะที่ราศีกันย์ควรใช้ความรอบคอบในการคัดกรองข้อเสนอ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโอกาสที่ดูดี แต่มีความเสี่ยงสูง แนะนำให้การเงินสำรองไว้ และทำงบประมาณอย่างเคร่งครัด ปีนี้มีโอกาสเก็บเงินก้อนหนึ่ง หรือซื้อสินทรัพย์ที่มีค่า ด้านสุขภาพ โดยรวมแข็งแรง แต่ต้องระวังจากความเครียดเพราะงานและภาระหน้าที่ หากท่านชอบทำงานหนัก ให้พักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาทำกิจกรรมผ่อนคลาย ราศีสิงห์ซึ่งใช้พลังงานมากในชีวิตสังคมและงาน ควรระวังระบบหัวใจ ปรับพฤติกรรมการกิน และหาเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอ ส่วนราศีกันที่มักกังวลและคิดมาก ให้ฝึกการผ่อนคลายด้วยการหายใจ โยคะ หรือกิจกรรมที่ช่วยปลดปล่อยความตึงเครียด อย่าเมินเฉยกับสัญญาณเล็กๆของร่างกาย เช่นปวดศีรษะเรื้อรัง หรือปวดหลัง หากพบ ให้รีบตรวจรักษา ด้านความรัก ปีนี้มีพลังดึงดูด และโอกาสพบคนที่เข้ากันได้ดี แต่เสน่ห์มาในรูปแบบต่างกัน ราศีสิงห์จะมีเสน่ห์แบบเปิดเผย ได้รับความสนใจจากหลายฝ่าย แต่อย่าลืมเลือกคนที่จริงใจ และพร้อมเดินเคียงข้าง ส่วนราศีกันจะมีเสน่ห์ทางความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ คนที่ชอบความมั่นคงและการดูแล จะประทับใจในความละเอียดของท่าน คู่ที่มีอยู่แล้วจะได้ยกระดับความสัมพันธ์ผ่านการพูดคุยและการวางแผนร่วมกัน ข้อควรระวังสำหรับความรักคือ อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักในการตัดสินใจ ให้ใช้เหตุผลและความจริงใจนำทาง การไหว้พระและการเสริมดวงที่เหมาะสมในปีนี้ คือการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ขอให้เป็นการให้ที่มาจากความตั้งใจจริง การถวายสังฆทาน หรือถวายปัจจัยแด่พระภิกษุในวันพระ จะช่วยเสริมความสงบในจิตใจ และเปิดทางรับโชค การถวายสัพพทน เครื่องอุปโภคบริโภค หรือบริจาคเพื่อการศึกษา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะหนุนนำโชคลาภและบารมี คนที่เกิดในสองราศีนี้ ราศีสิงห์และราศีกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาจะพลิกผันไปในทิศทางที่ชัดเจนและหนักแน่น ในเรื่องเงินทองและโอกาสที่เข้ามา จนต้องเตรียมตัวรับไว้ให้ดี เพราะโชคลาภในปีนี้ไม่ได้มาแบบละมุนละมุน แต่มาเป็นคลื่นใหญ่ที่อาจล้นทับ ทำให้มีทั้งรายได้พิเศษ ธุรกิจที่เติบโต หรือโอกาสลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งสำคัญคือการตั้งรับและจัดการอย่างมีสติ ราศีสิงห์จะได้ความโดดเด่นจากความกล้าและภาพลักษณ์ที่เข้มแข็ง โอกาสทางการงานจะมาพร้อมตำแหน่งหรือหน้าที่ที่ต้องเป็นผู้นำ ต้องบริหารคนและทรัพยากร ถ้ารู้จักใช้พรสวรรค์ด้านการชักนำและการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้ ส่วนราศีกันย์ด้วยนิสัยละเอียด รอบคอบ และความสามารถในการจัดระบบ จะได้ประโยชน์จากงานที่ต้องการความแม่นยำ การวางแผนการเงินที่เป็นระเบียบ และการจัดการโปรเจกต์ระยะยาว ทำให้ช่องทางรับเงินไหลเข้าอย่างสม่ำเสมอ ทั้งสองราศีต้องขจัดความหลงผิดหรือความประมาท การได้เงินก้อนใหญ่เร็วนั้น มาพร้อมกับการตัดสินใจที่ต้องรอบคอบ อย่าเพียงเชื่อคำพูดที่สวยหรูโดยไม่ตรวจสอบ ให้ใช้ข้อมูลและที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ ก่อนจะลงมือ ทั้งนี้การเงินจะไหลเข้ามาในหลายรูปแบบ เงินปันผล ค่านายหน้า รายได้จากงานเสริม หรือการขายทรัพย์สินที่ไม่ใช้งาน หากมีความพร้อมในการจดบัญชีและแยกเงินสำรอง จะทำให้ความมั่งคั่งไม่รั่วไหลไปง่ายๆ ด้านการงาน ปีนี้มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนสำหรับทั้งสองราศี ราศีสิงห์อาจได้รับบทบาทที่ต้องแสดงความเป็นผู้นำมากขึ้น งานที่เกี่ยวกับการนำเสนอ การบริหาร หรือโปรเจกต์ที่มีผู้คนมาก จะเหมาะและส่งเสริมชื่อเสียง แต่ต้องระวังการยึดความเห็นตัวเองมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใต้บังคับบัญชา สำหรับราศีกัน งานที่ต้องการความละเอียดเชิงเทคนิค การวิเคราะห์ หรือระบบงานจะเป็นจุดแข็ง และปีนี้เป็นปีที่เหมาะจะพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือลงคอร์สสั้นๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าในตลาดแรงงาน หากคิดจะเปลี่ยนงาน ให้คำนึงถึงความเสถียรและโอกาสเติบโตในระยะยาว อย่าตัดสินใจจากความรู้สึกชั่ววูบ ด้านการเงินต้องมีวินัยและแผนสำรอง เงินที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว อาจทำให้เกิดความยินดีจนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ง่าย ดังนั้นให้แยกเงินใช้จ่ายประจำออกจากเงินออมและเงินลงทุนตั้งแต่แรก และตั้งเป้าสำรองฉุกเฉินให้เพียงพออย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนใหญ่ มีโอกาสได้ผลดี แต่ต้องตรวจสอบเงื่อนไขและสัญญาให้ละเอียด ราศีกันที่ชอบรายละเอียด จะได้เปรียบในการอ่านและตกลงเงื่อนไข ส่วนนักลงทุนราศีสิงห์ควรหาที่ปรึกษาด้านการเงินที่เชื่อถือได้ก่อนจะทุ่มทุนก้อนใหญ่ ด้านสุขภาพได้แก่คำเตือนที่ชัดเจนว่าอย่าประมาทเรื่องความเครียดและการพักผ่อน ทั้งสองราศีมักขยันและมุ่งมั่นจนลืมตัว ปีนี้อาจมีปัญหาเกี่ยวกับความดัน หัวใจ ไทรอยด์หรือระบบย่อยอาหารที่ไวต่อความเครียดได้ง่ายสำหรับคนที่ทำงานหนักเกินไป ให้แบ่งเวลาออกกำลังใจเบาๆอย่างสม่ำเสมอ นอนให้เพียงพอและตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำ หากมีอาการเรื้อรัง ควรพบแพทย์อย่าได้ผัดผ่อน ราศีกันควรระวังปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อจากการนั่งทำงานนานๆ ส่วนราศีสิงห์ควรออกกำลังกายเพื่อควบคุมน้ำหนักและความดัน เลือกอาหารที่สมดุลและลดของทอดของมัน ด้านความรักและความสัมพันธ์ เป็นปีที่ความจริงใจและการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญ ราศีสิงห์ที่เข้มแข็งอาจต้องเรียนรู้การฟังและใส่ใจ ความรักจะเติบโตเมื่อมีการแสดงความอ่อนโยนและความเห็นอกเห็นใจ ส่วนราศีกันต้องปล่อยวางความต้องการควบคุมเล็กน้อย ให้พื้นที่แก่คู่และเชื่อใจมากขึ้น คนที่เกิดในสองราศีนี้ ราศีสิงห์และราศีกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาจะพลิกผันไปในทิศทางที่ชัดเจนและหนักแน่น ในเรื่องเงินทองและโอกาสที่เข้ามา จนต้องเตรียมตัวรับไว้ให้ดี เพราะโชคลาภในปีนี้ไม่ได้มาแบบละมุนละมุน แต่มาเป็นคลื่นใหญ่ที่อาจล้นทับ ทำให้มีทั้งรายได้พิเศษ ธุรกิจที่เติบโต หรือโอกาสลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งสำคัญคือการตั้งรับและจัดการอย่างมีสติ ราศีสิงห์จะได้ความโดดเด่นจากความกล้าและภาพลักษณ์ที่เข้มแข็ง โอกาสทางการงานจะมาพร้อมตำแหน่งหรือหน้าที่ที่ต้องเป็นผู้นำ ต้องบริหารคนและทรัพยากร ถ้ารู้จักใช้พรสวรรค์ด้านการชักนำและการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้ ส่วนราศีกันด้วยนิสัยละเอียด รอบคอบ และความสามารถในการจัดระบบ จะได้ประโยชน์จากงานที่ต้องการความแม่นยำ การวางแผนการเงินที่เป็นระเบียบ และการจัดการโปรเจกต์ระยะยาว ทำให้ช่องทางรับเงินไหลเข้าอย่างสม่ำเสมอ ทั้งสองราศีต้องขจัดความหลงผิดหรือความประมาท การได้เงินก้อนใหญ่เร็วนั้น มาพร้อมกับการตัดสินใจที่ต้องรอบคอบ อย่าเพียงเชื่อคำพูดที่สวยหรูโดยไม่ตรวจสอบ ให้ใช้ข้อมูลและที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ ก่อนจะลงมือ ทั้งนี้การเงินจะไหลเข้ามาในหลายรูปแบบ เงินปันผล ค่านายหน้า รายได้จากงานเสริม หรือการขายทรัพย์สินที่ไม่ใช้งาน หากมีความพร้อมในการจดบัญชีและแยกเงินสำรอง จะทำให้ความมั่งคั่งไม่รั่วไหลไปง่ายๆ ด้านการงาน ปีนี้มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนสำหรับทั้งสองราศี ราศีสิงห์อาจได้รับบทบาทที่ต้องแสดงความเป็นผู้นำมากขึ้น งานที่เกี่ยวกับการนำเสนอ การบริหาร หรือโปรเจกต์ที่มีผู้คนมาก จะเหมาะและส่งเสริมชื่อเสียง แต่ต้องระวังการยึดความเห็นตัวเองมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใต้บังคับบัญชา สำหรับราศีกัน งานที่ต้องการความละเอียดเชิงเทคนิค การวิเคราะห์ หรือระบบงานจะเป็นจุดแข็ง และปีนี้เป็นปีที่เหมาะจะพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือลงคอร์สสั้นๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าในตลาดแรงงาน หากคิดจะเปลี่ยนงาน ให้คำนึงถึงความเสถียรและโอกาสเติบโตในระยะยาว อย่าตัดสินใจจากความรู้สึกชั่ววูบ ด้านการเงินต้องมีวินัยและแผนสำรอง เงินที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว อาจทำให้เกิดความยินดีจนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ง่าย ดังนั้นให้แยกเงินใช้จ่ายประจำออกจากเงินออมและเงินลงทุนตั้งแต่แรก และตั้งเป้าสำรองฉุกเฉินให้เพียงพออย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนใหญ่ มีโอกาสได้ผลดี แต่ต้องตรวจสอบเงื่อนไขและสัญญาให้ละเอียด ราศีกันที่ชอบรายละเอียด จะได้เปรียบในการอ่านและตกลงเงื่อนไข ส่วนนักลงทุนราศีสิงห์ควรหาที่ปรึกษาด้านการเงินที่เชื่อถือได้ ก่อนจะทุ่มทุนก้อนใหญ่ ด้านสุขภาพได้แก่คำเตือนที่ชัดเจนว่า อย่าประมาทเรื่องความเครียดและการพักผ่อน ทั้งสองราศีมักขยันและมุ่งมั่นจนลืมตัว ปีนี้อาจมีปัญหาเกี่ยวกับความดัน หัวใจ ไทรอยด์หรือระบบย่อยอาหารที่ไวต่อความเครียดได้ง่ายสำหรับคนที่ทำงานหนักเกินไป ให้แบ่งเวลาออกกำลังใจเบาๆอย่างสม่ำเสมอ นอนให้เพียงพอและตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำ หากมีอาการเรื้อรัง ควรพบแพทย์อย่าได้ผัดผ่อน ราศีกันควรระวังปัญหาเกี่ยวกับกระดูก และกล้ามเนื้อจากการนั่งทำงานนานๆ ส่วนราศีสิงห์ควรออกกำลังกายเพื่อควบคุมน้ำหนักและความดัน เลือกอาหารที่สมดุลและลดของทอดของมัน ด้านความรักและความสัมพันธ์ เป็นปีที่ความจริงใจและการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญ ราศีสิงห์ที่เข้มแข็ง อาจต้องเรียนรู้การฟังและใส่ใจ ความรักจะเติบโตเมื่อมีการแสดงความอ่อนโยนและความเห็นอกเห็นใจ ส่วนราศีกันต้องปล่อยวางความต้องการควบคุมเล็กน้อย ให้พื้นที่แก่คู่และเชื่อใจมากขึ้น คนที่เกิดในสองราศีนี้ ราศีสิงห์และราศีกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาจะพลิกผันไปในทิศทางที่ชัดเจนและหนักแน่น ในเรื่องเงินทองและโอกาสที่เข้ามา จนต้องเตรียมตัวรับไว้ให้ดี เพราะโชคลาภในปีนี้ไม่ได้มาแบบละมุนละมุน แต่มาเป็นคลื่นใหญ่ที่อาจล้นทับ ทำให้มีทั้งรายได้พิเศษ ธุรกิจที่เติบโต หรือโอกาสลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งสำคัญคือการตั้งรับและจัดการอย่างมีสติ ราศีสิงห์จะได้ความโดดเด่นจากความกล้าและภาพลักษณ์ที่เข้มแข็ง โอกาสทางการงานจะมาพร้อมตำแหน่งหรือหน้าที่ที่ต้องเป็นผู้นำ ต้องบริหารคนและทรัพยากร ถ้ารู้จักใช้พรสวรรค์ด้านการชักนำและการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้ ส่วนราศีกันด้วยนิสัยละเอียด รอบคอบ และความสามารถในการจัดระบบ จะได้ประโยชน์จากงานที่ต้องการความแม่นยำ การวางแผนการเงินที่เป็นระเบียบ และการจัดการโปรเจกต์ระยะยาว ทำให้ช่องทางรับเงินไหลเข้าอย่างสม่ำเสมอ ทั้งสองราศีต้องขจัดความหลงผิดหรือความประมาท การได้เงินก้อนใหญ่เร็วนั้น มาพร้อมกับการตัดสินใจที่ต้องรอบคอบ อย่าเพียงเชื่อคำพูดที่สวยหรูโดยไม่ตรวจสอบ ให้ใช้ข้อมูลและที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ ก่อนจะลงมือ ทั้งนี้การเงินจะไหลเข้ามาในหลายรูปแบบ เงินปันผล ค่านายหน้า รายได้จากงานเสริม หรือการขายทรัพย์สินที่ไม่ใช้งาน หากมีความพร้อมในการจดบัญชีและแยกเงินสำรอง จะทำให้ความมั่งคั่งไม่รั่วไหลไปง่ายๆ ด้านการงาน ปีนี้มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนสำหรับทั้งสองราศี ราศีสิงห์อาจได้รับบทบาทที่ต้องแสดงความเป็นผู้นำมากขึ้น งานที่เกี่ยวกับการนำเสนอ การบริหาร หรือโปรเจกต์ที่มีผู้คนมาก จะเหมาะและส่งเสริมชื่อเสียง แต่ต้องระวังการยึดความเห็นตัวเองมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใต้บังคับบัญชา สำหรับราศีกัน งานที่ต้องการความละเอียดเชิงเทคนิค การวิเคราะห์ หรือระบบงานจะเป็นจุดแข็ง และปีนี้เป็นปีที่เหมาะจะพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือลงคอร์สสั้นๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าในตลาดแรงงาน หากคิดจะเปลี่ยนงาน ให้คำนึงถึงความเสถียรและโอกาสเติบโตในระยะยาว อย่าตัดสินใจจากความรู้สึกชั่ววูบ ด้านการเงินต้องมีวินัยและแผนสำรอง เงินที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว อาจทำให้เกิดความยินดีจนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ง่าย ดังนั้นให้แยกเงินใช้จ่ายประจำออกจากเงินออมและเงินลงทุนตั้งแต่แรก และตั้งเป้าสำรองฉุกเฉินให้เพียงพออย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนใหญ่ มีโอกาสได้ผลดี แต่ต้องตรวจสอบเงื่อนไขและสัญญาให้ละเอียด ราศีกันที่ชอบรายละเอียด จะได้เปรียบในการอ่านและตกลงเงื่อนไข ส่วนนักลงทุนราศีสิงห์ควรหาที่ปรึกษาด้านการเงินที่เชื่อถือได้ ก่อนจะทุ่มทุนก้อนใหญ่ ด้านสุขภาพได้แก่คำเตือนที่ชัดเจนว่า อย่าประมาทเรื่องความเครียดและการพักผ่อน ทั้งสองราศีมักขยันและมุ่งมั่นจนลืมตัว ปีนี้อาจมีปัญหาเกี่ยวกับความดัน หัวใจ ไทรอยด์หรือระบบย่อยอาหารที่ไวต่อความเครียดได้ง่ายสำหรับคนที่ทำงานหนักเกินไป ให้แบ่งเวลาออกกำลังใจเบาๆอย่างสม่ำเสมอ นอนให้เพียงพอและตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำ หากมีอาการเรื้อรัง ควรพบแพทย์อย่าได้ผัดผ่อน ราศีกันควรระวังปัญหาเกี่ยวกับกระดูก และกล้ามเนื้อจากการนั่งทำงานนานๆ ส่วนราศีสิงห์ควรออกกำลังกายเพื่อควบคุมน้ำหนักและความดัน เลือกอาหารที่สมดุลและลดของทอดของมัน ด้านความรักและความสัมพันธ์ เป็นปีที่ความจริงใจและการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญ ราศีสิงห์ที่เข้มแข็ง อาจต้องเรียนรู้การฟังและใส่ใจ ความรักจะเติบโตเมื่อมีการแสดงความอ่อนโยนและความเห็นอกเห็นใจ ส่วนราศีกันต้องปล่อยวางความต้องการควบคุมเล็กน้อย ให้พื้นที่แก่คู่และเชื่อใจมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังจนมาถึงตอนท้าย ขอให้นำสิ่งที่ได้ยินกลับไปคิด นำไปใช้ และนำไปปรับในชีวิตประจำวันด้วยความจริงใจและความตั้งใจดี ให้มองว่าปีนี้เป็นโอกาสที่ฟ้าส่งมา แต่การต้อนรับโอกาสนั้นต้องมีทั้งความพร้อมทั้งทางใจและทางการจัดการ อย่าให้ความตื่นเต้นของโชคลาภทำให้ท่านหลงลืมพื้นฐานของชีวิตที่มั่นคง เช่นความรับผิดชอบต่อครอบครัว การดูแลสุขภาพ และการรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อผู้อื่น เงินทองจะเข้ามาเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ดังนั้นเมื่อมีทรัพย์เข้ามา จงให้ความสำคัญกับการแบ่งสรรให้ชัดเจน บันทึกรายรับรายจ่าย แยกเงินฉุกเฉิน ออมเพื่ออนาคต และลงทุนอย่างมีสติ เพื่อให้ความมั่งคั่งยืนยาว และไม่เป็นเพียงไฟชั่วคราวที่มอดดับเร็ว ขอให้ท่านรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้จะมีตำแหน่ง มีชื่อเสียง หรือมีทรัพย์ก็ตาม ความเคารพต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และผู้ใหญ่ เป็นเสมือนรากฐานที่ช่วยประคับประคองเมื่อพายุมาเยือน การกตัญญูที่ท่านแสดงจะส่งผลในรูปแบบของการได้รับคำแนะนำ การเปิดประตูโอกาส และความช่วยเหลือที่ไม่มีใครเห็นค่า การไปไหว้พระร่วมกับท่าน หรือพาท่านไปทำบุญ เป็นทั้งการตอบแทน และการเสริมพลังใจให้แก่ทั้งท่านและตัวท่านเอง